จากตอนที่หนึ่งนะคะ อี พี แรกเนาะเราพาไปเที่ยวกันที่ฮาคุบะนะคะ ก็จะไปกันที่ฮาคุบะอิวาตาเกะเมลเทนรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ไปที่สวนโออิเดะพาร์คนะคะ แล้วก็เดินทางกลับเข้าเมืองมัตสึโมโตะค่ะ
เช้าแล้วอีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้เราจะไปกำแพงหิมะกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ายี่สิบห้าก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันตอนตีห้าห้าสิบเอ็ดนะคะ ไปที่ Shinano-Omachi นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งบัสกันที่ Shinano-Omachi แล้วก็ไปที่ Ogizawa เนาะ เราจองตั๋วผ่านเว็บมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูกำแพงหิมะกันนะคะ โอเค ไปกันเลย
สำหรับใน อี พี ที่สองนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันที่ Tateyama Kurobe Alpine Route นะคะ ก่อนไปรับชมยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เราจะเริ่มเดินทางจากมัตสึโมโตะนะคะ นั่งรถไฟไปที่สถานี Shinano-Omachi นะคะ เพื่อที่จะไปนั่งบัสนะคะ ไปกันต่อที่สถานี Ogizawa นะคะ จากนั้นก็แลกตั๋วนะคะที่เราจองมาในเว็บไซต์ ขึ้นไปตามเส้นทางคุโรเบะแดม คุโรเบะ แล้วก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุดที่ Murodo เลยค่ะ
โอเค ได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อย ก็คือจะเราซื้อเป็นแบบไปกลับเลยนะคะ คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เยน ตึง เป็นสองใบไปกลับนะคะ เราดูตารางมาแล้วว่าเราจะขึ้นตอนตีห้าห้าสิบหก เราก็ดูที่บนหน้าจอว่าตีห้าห้าสิบหกอ่ะคือแพลตฟอร์มที่เท่าไหร่
เมื่อเรามาถึงสถานี Shinano-Omachi แล้วนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายออกจากสถานีนะคะ มาที่ป้ายรถนี้นะคะ เพื่อที่จะซื้อตั๋วไปสถานี Ogizawa นะคะ สำหรับเราเนี่ยจะซื้อแบบไปกลับที่ตรงนี้เลยนะคะ
มาถึงแล้วค่ะสถานี Ogizawa นะคะ ก็คือนั่งรถบัส มานะคะ มาถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณยังไม่แปดโมงเลย แต่ว่าเราจองไว้รอบเก้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกันนะคะ ที่ข้างหลังเนี้ยที่เขาเขียนว่า web ticket ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือสถานี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้กัน เดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกันค่ะ เราจะมีคลิปอะค่ะสำหรับจองในเว็บนะคะ ให้เดี๋ยวเราไปถามเขากันว่าเราจองไว้เก้าโมงครึ่งเนี่ย เราจะไปได้เลยไหม โอเค ไปค่ะ
หากต้องการเปลี่ยนรอบเราสามารถที่จะเสียเงินคนละ ห้าร้อย เยนนะคะ เปลี่ยนรอบเวลาที่ขึ้นได้เลยค่ะ
นี่มีภาษาไทยด้วย อันนี้เราเปลี่ยนรอบ คนละห้าร้อยเยน ก็คือเปลี่ยนรอบเวลา เดิมเราจองที่เก้าโมงครึ่ง แต่ตอนนี้คือแปดเราเราเปลี่ยนมาเป็นรอบแปดโมงครึ่ง เพราะรอบแปดโมงไม่ทันแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่รู้ เราก็เลย ลงไปเปลี่ยนข้างล่างก็เลยได้รอบถัดไปแปดโมงครึ่ง เดี๋ยวยืนต่อแถวอยู่รอเวลา มาถึงคุโรเบะแดมแล้วค่ะตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนค่ะ น่าจะหมดแล้วปะ อันนี้เป็นคุโรเบะแดม แรลลี่ เขาให้สแกนแล้วก็เอาอันนี้มาทาบก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ อันนี้เราได้สีเขียว อ้าว แล้วเราขึ้นมาตรงนี้แล้วเราจะลงไปตรงนั้นยังไงอ่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นด้านหลังก็เป็นเขื่อนนะคะ แต่ว่าอันนี้เราขึ้นมาข้างบนเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับเดินลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะเดินข้ามเขื่อนไปไปฝั่งนู้น แต่วิวตรงนี้คือสวยมาก เห็นหมดเลย เห็นทั้งเขื่อนแล้วก็เห็นทั้งภูเขานะคะ ข้างบนสวยมากเลย เห็นภูเขา แล้วก็เห็นเขื่อนด้านล่าง ไป พาไปดูเขื่อนกัน นี่ ด้านล่างเขื่อน น้ำสีฟ้า ภูเขามีหิมะ โอ้สวยมาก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  สวยมากรอบที่ล้านแปด ลงมาจากเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุโรเบะแดมตรงนี้กันนะคะ โอเค โอ้ชุดชุดชุด ดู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  ลงมาถึงที่เขื่อนแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้จากด้านบนน่ะที่เราถ่ายรูปกันเนาะสามารถที่จะเดินวนลงมาอีกทางหนึ่งได้นะคะไม่ต้องกลับทางเดิมเนาะเราไม่รู้เราก็เลยกลับทางเดิมแต่จริงๆนะเดินอ้อมชมวิวลงมาได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้กัน เฮ้ย อากาศดีจังเลยดีมากเลยที่ฟ้าใส ต่อสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนั่งรถอีกสิบนาทีนะคะก็จะไปถึงโมโรโดะกำแพงหิมะแล้วนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้รถยังไม่มา โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งรถกันค่ะ มาถึงแล้วค่ะโมโรโดะนะคะเป็นจุดสุดท้ายเลยที่เราจะหยุดที่ตรงนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ Snow Wall นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางด้านนู้นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย ว้าว ตื่นเต้นจังเลย มาถึงแล้วค่ะ วู้ โอ้ย อากาศดี วินก น้องนก ว้าว สุดยอดไปเลย ว้าว อู้สวยมากเลยครับ ตื่นเต้นอ่ะ ดีใจที่ วันนี้ฟ้ายังเปิดอยู่ ข้างหลังเราก็จะเป็นเทือกเขาจะเป็นแอลนะคะ ทั้งหมดนี้เลย อู้ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูภาพกันค่ะ ไม่ได้มันแข็ง มันแข็ง เอานิ้วจิ้มได้อย่างเดียว อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิเขาวาด เขาวาดเป็นแบบไอเนี่ยตัวการ์ตูน เราไม่มีไม้จิ้มจิ้มเลยอ่ะ เฮ้ย คนไทย เย้ นี่คือกำแพงหิมะ เราขึ้นชื่อภาษาอังกฤษให้ค่ะ ตึง ก็ สูงมากแบบสูงสุดๆเลย ท่วมหัว แต่ว่าอันนี้ก็คือเรามาประมาณกลางเดือนพฤษภาแล้วนะคะ มันก็อาจจะมีแบบดำๆบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็โอเค ถ่ายรูปได้เนี่ยมันยังสูงอยู่เลย นู่เต็มเลยนะคะ เดินไปอีกไกลเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ
ลื่น อุ๊ย ตรงนี้ต้องเดินระวังนิดนึง เพราะว่า มันเป็นหลุมหลุมลงไป โอ้ โอ้ ลงไปถึงหัวเข่า ตอนนี้เรามาอยู่กันตรงทางออก คือเมื่อกี้ เราออกไปที่กำแพงหิมะใช่ไหม เราก็คือต้องกลับมาที่สถานี Murodo กลับมาที่เนี่ย Murodo แล้วก็ค่อยเดินขึ้นมาที่ชั้นสาม ออกมาชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นมุมที่เราจะเห็นทั่ว สามร้อยหกสิบ องศาเลย ก็คือฝั่งทางด้านนู้น ก็คือที่เราเห็นตอนแรก แล้วก็เนี่ยข้างหลังเราก็จะเป็น เทือกเขา ทั้งหมดเลย เทือกเขา Japan Alps ทั้งหมดเลย คือแบบว่าสวยมาก แบบสวยสุดๆ แต่ตอนนี้ลมแรงมาก ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ย มันจะดังหรือมันจะ <laughs> ยังไง แต่ว่าก็ตอนนี้แหละมันลมแรงมากๆนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปบนนี้กัน ตอนนี้เป็นขากลับแล้วค่ะ เราผ่านมาจากเขื่อนคุโรเบะแดมแล้ว เดินผ่านเขื่อนมาฝนตก โหแบบ คนที่เขาเพิ่งขึ้นไปนี่คือเสียดายเลย เพราะว่าฝนกำลังตกเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกลับสถานี Ogizawa กันค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงสถานี Ogizawa แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เป็นเวลาประมาณ เป็นเวลาประมาณบ่ายสามยี่สิบนะคะ เราจะลงสถานีนะคะ ไปขึ้นรถกลับที่ เจ อาร์ Shinano-Omachi นะคะ แล้วเจอกันข้างล่างค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานี เจ อาร์ Shinano-Omachi แล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่ง ตรงที่เราซื้อตั๋วเนี่ย เราซื้อเป็นแบบไปกลับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตั๋วสองใบใช่ไหม ก็ต้องรักษาไว้อย่างดีเยี่ยม เหมือนกันกับรถบัสจาก ที่นี่ Shinano-Omachi ไป Ogizawa ก็จะมีตั๋วสองใบเหมือนกัน ก็ต้องรักษาไว้อย่างดีเยี่ยม และสุดท้ายอันนี้คือใช้บ่อยมาก ต้องแบบว่าเก็บอย่างดี แล้วก็หยิบง่าย เพราะว่าใช้ในการ สแกนใช้ตลอดทุกสถานีเลย อืม เพราะฉะนั้นก็รักษาเป็นอย่างดีห้ามหายนะคะ โอเค ตอนนี้เรารอรถที่จะกลับมาซึโมโตะอยู่ เดี๋ยวเรา รออีกแป๊บหนึ่ง น่าจะใกล้มาแล้วค่ะ โอเค ไป ลมแรงมาก
ถึงที่พักแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงนะคะหกโมงเย็น ก็น่าจะถึงที่มาซึโมโตะประมาณบ่ายอ่าห้าโมงครึ่งค่ะ แล้วเราก็แวะซื้อข้าวขึ้นมาเลยเพราะว่า เราจะไม่ลงไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนเพื่อที่จะไปคามิโคจิกันพรุ่งนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันไปดูห้องกันค่ะ ถึงแล้วค่ะห้องของเรา เดี๋ยวเข้าไปดูใหญ่กว่าเมื่อวานนิดนึงไป โอเค นี่ กระเป๋าสองใบที่เราส่งมาจากสนามบินเมื่อวานก็มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเตียง แล้วก็ ข้างนอกก็คือจะติดหน้าต่างที่เป็นถนนแล้วก็เป็นตรงข้ามจะเป็น bus terminal นะคะ แล้วก็ ก็จะมีนี่ไดร์เป่าผม ก็มีกระจก มี เครื่องทำน้ำร้อน มีปลั๊ก ก็มีตู้เย็น ต้าแนว แล้วมีเซฟ น้ำยา ฉีดผ้า อันนี้คือวิว นี่คลัช นี่ อันนี้คือวิวของห้องเรานะคะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ มีอ่างอาบน้ำก็ใหญ่กว่าเมื่อวานหน่อยนึง แล้วก็มี ชักโครก ผ้าขนหนู อันนี้สบู่แชมพูยาสระผม เรียบร้อย นี่คืออ่าง อันนี้เป็นทีวี แล้วก็เขามีถามด้วยค่ะ เอ่อ ตัวของ breakfast เนี่ย เรากินไหมพรุ่งนี้ ห้องอาหารเปิดหกโมงครึ่งนะคะ นี่เป็นรีโมทแอร์ เดี๋ยวเราเราจะลองเปิดแอร์ อ่ะ
รีโมทไม่ดัง มี
อ่ะ
ไอออน
เช้าแล้วอีกหนึ่งวันค่ะ เรามากินข้าวกันค่ะ วันนี้มาเปิดเช้าอีกหนึ่งวันที่ห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารเปิด หกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้า ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ ชิม อืม มักกะโรนี อือหือ มีแซลมอน แล้วก็มีอูด้ง อันนี้เป็นข้าว น่าจะผสมธัญพืชอะไรบางอย่าง ข้าวธรรมดาก็มี
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์แนะนำติชมได้เลยค่ะ